เชิญพบกับออฟโรดกันตภณค่ะ
สวัสดีครับ
น้องคะน้อง โอ้ไม่รู้มึงจะตะโกนคุยเลย
สวัสดีครับ 안녕하세요 Hello 你好 Hola 안녕 사랑해 เย้ ทำไมเป็นการเปิดตัวที่ เหนื่อย โอเคแต่ว่ามีความสุขครับเย้ เฮ้ย colorful แบบสีสันสดใส มีทั้งส้มทั้งชมพู ทั้งฟ้า ทั้งเขียว ทั้ง เฮ้ยน่ารักมากครับโอเค ครับ เป็นไงเมื่อกี้ทำอะไรบ้างนะไม่รู้ ไม่มีอะไรเลย ออกมานั่งเฉยๆนั่งสมาธิ เดี๋ยวเตรียมปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้ผมมาพาทุกคนมาปฏิบัติธรรมนะครับผมเข้าค่ายธรรมะสัมมนานะครับผม สัมมนานะครับ Open บริษัท เหมือนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากเริ่มแผน marketing นะผมในปี 2024 นี้ นะครับ มาแล้วครับ Product Line นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิเคราะห์นะครับผมตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวจะมาแบบ bottom line นะครับผมดูก่อนว่า เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะครับ ดูจากแบบไตรมาสแบบมหภาค หรือว่ามาแบบเป็นไมโครนะครับ ดูว่าลูกค้าต้องการอะไรนะครับ ผมว่าเหนื่อยละตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ย24แล้วอ่ะ เย้ แต่ว่าก็ยังแบบเป็นเด็กน้อยเหมือนเดิม2 ขวบ 4 เดือนนะครับ เมื่อเช้าได้ไปทำบุญมานะครับ ไปทำบุญที่วัดที่มีหมา เอ้ยไม่ใช่วัด ศูนย์บรรเทาทุกข์หมา ไป เอ้าจริงๆบรรเทาทุกข์หมาและน้องแมว นะครับผมที่รับเลี้ยงนะ แบบเมื่อเช้าเราก็ไปได้แบบได้เล่นกับน้องแล้วก็ได้แบบให้อาหารได้ทำบุญนะครับ รู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็นำบุญมาฝากทุกๆคนด้วยครับ นี่ ก็อวยพรขอให้บุญกุศลนี้นะผม แผ่ไปให้ไพศาล ขอให้รับ บุญบารมีบุญกุศลกันทั่วหน้าขอให้ใครที่จะเริ่มทำอะไรขอ รับน้ำลายขอให้แบบว่าประสบความสำเร็จยิ่งขึ้นไป ขอให้โปรเจกต์ราบรื่นขอให้เรียนได้เกรด A เกรดนิยม ขอให้ปัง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 รวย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 สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับเย้ ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีไตรมาสนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเลี้ยงพาไปเที่ยวกันต่อ ซ้อมเป็น CEO บริษัท เก่งมากนะทุกคนวันนี้เรา ปีนี้ทำยอดกันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ คุ้นๆไหมคุ้นๆไหม คุ้นๆมากเลยเหนื่อยมาทั้งปีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะตอบแทน เป็นขนมหวานนี่ ตอบแทนเป็นขนมหวานน่ารักน่ารักแล้วก็มีแบบ มีกล้วยมาให้กิน เปิดพีเมื่อไหร่ไม่รู้แต่วันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนได้กินนะครับ กินกันทั่วหน้า ครับ มีใครจะคุยอะไรกับผมไหมครับ ครับ boost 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 energy energy ทุกคนไม่ออม
อย่าออมอย่าออมอย่าออม
นะครับ เราก็ต่อยอดกันต่อไปนะครับผมเราจะ go on ไปข้างหน้านะครับ
ปีหน้า top เท่าไหร่คะปีหน้า top เท่าไหร่
ครับ
ปีหน้าจะเอา top เท่าไหร่คะ
ปีหน้านะครับ เดี๋ยวเราตั้งยอดไว้ที่100 ล้านนะครับ ทุกคน ตั้งยอดไว้ที่100 ล้าน แต่ว่าปีนี้ทำยอดได้แบบว่าเอาสัก 3,000 ล้านก่อนแล้วกันนะครับ แต่ปีหน้าลดลงมาเหลือ100นะครับ โอเค งงปะ บริษัทแบบใดนะครับ
อ่า
แต่ว่ามีแต่เติบโตขึ้นไปแน่นอน นี่ เย่
อ่า
ครับ ยังไงครับ
โอเค
ไม่ออมไม่ออม เป็นไงทุกคนทานข้าวกันหรือยังครับ ยังไม่ทานเลย ใครที่ผมเห็นนะตอนมาด้านล่างมันมีขายของอะไรอะ แล้วบอกว่ายังเนี่ยแปลกๆนะ จริงอันนี้ยังไม่ได้ทานจริงๆโอ้ยแล้วไม่หิวเหรอครับ อ้าว แล้วต้องทำบรรเทาทุกข์ยังไงได้บ้างครับ
ศูนย์บรรเทาทุกข์นะเนี่ย
เอาแบบว่าเป็นรอยยิ้มน่าจะได้อยู่ไหมครับ ได้ เฮ้ยไปเรื่อยอยู่นะ
อ่ะเราจะมาพักก่อนนะทุกคน
ครับ ครับ
ตอนเนี้ยเรารู้ว่าออฟโรดเหนื่อยมากแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
นะ
เหรอพักก่อนแม่อยากให้เราพักผ่อน ยังละอ่อน ครับ เกินแล้วตอนเนี้ย
อ่ะเดี๋ยวเราจะกิจกรรมต่อไปนะคะจะขอผู้ที่ประมูลในทวิตและก็เมื่อกี้นะคะทั้ง8รูปเดี๋ยวรบกวน เตรียมตัวที่ด้านข้างเวทีหน่อยนะคะ
เฮ้ย
ผู้ประมูลในทวิตทุกคน15คนและ8คนเมื่อกี้นะคะ รบกวนนะคะที่ ต่อแถวที่ ฝั่ง พี่เสื้อสีแดงนะคะคุณพี่เสื้อสีแดง อ่ะ ขอใหม่ค่ะขอโทษค่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้เรียนเชิญทุกคนนะคะ เรียนเชิญทุกคนนะคะ ที่ประมูลนะ ขอ
เออ
ยกมือค่ะพี่ ยกมือนะคะไปต่อแถวตรงนู้นได้เลยนะคะ
เย้ต่อแถวเลยครับเด็กเอ
ทุกค้นนะคะที่ประมูลนะคะทั้งในทวิตแล้วก็เมื่อกี้นะคะทุกคน
ย เอาเพลงมัน อย่าห่วงกัน ครับ อ๋อขอบคุณสำหรับน้ำนะครับ ไม่มีใครทำร้ายตัวเราได้เท่ากับตัวเราเอง
เรียงตามที่นั่งนะคะเมื่อกี้ที่นั่งนะ เรียงตามเลขรูปขอโทษค่ะเรียงตามเลขรูป ใครประมูลจำได้ไหมว่าใครประมูลได้รูปที่เท่าไหร่
ไม่อ่อมไม่อ่อม โบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท เออโฮงมาก
ถามก่อนรู้ยังว่าห้องนี่แปลว่าอะไร
ไม่รู้ง้อบอก เอาจริงนะ
น้องแตมนี่แปลว่าไม่รู้
อะไรนะเขาเพิ่งสอนคำใหม่มา ห้อง
น้อยอ่ะน้อยอ่ะ
น้อยน้อยอ่ะ แกรมมาก ติดแกรม boost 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 energy ไม่อ่อมไม่อ่อม ห้องหรูหราหมาเห่า อะไรอีก
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
เยอะ อ๋อ crazy แล้วเหรอคนนี้เริ่มสอน crazy เนี่ยมีคำอะไรอีก คุณน้า เฮ้ยคุณน้า เฮ้ยคุณน้าที่อยู่คนนั้นตรงนั้นน่ะคุณน้า คุณอาคุณแม่ ห้องเกิน ถึงทำถึง โตมาแบบไหน ทีมงานเลี้ยงถ้าย้อนกับผมกลับไป 2-3 ปีที่แล้วผมคงแบบอยู่อย่างเงี้ยครับ ครับแต่ว่าผมโดนสังคมหล่อหลอมไง ทุกคนหล่อหลอมไง มุกอะไรตอนนี้เริ่มทันแล้วเมื่อก่อนแบบฮะ เฮ้อะไรนะครับ ตอนนี้แบบเริ่มแบบหยิกกลับแล้ว หยิกแรงอยู่ครับหลังเป็นแผลหรือยัง เป็นแล้วเหรอครับเป็นได้พรีเซนเตอร์หลังเข้าได้ครับ ผมก็น่าจะมีรอยแผลเยอะเหมือนกัน โดนแกง ขอบคุณที่สอนให้ รับมุกกับพวกคุณทันนะครับ จริงโตมาแบบความสัมพันธ์แบบ รักหยิกหลังกันแบบรักรัก ใช่ไหมครับรักใช่ไหมครับ เก่งมาก สุดยอด ตัวแม่ อ๋อตัวมัมตัวมารดา ตัวแม่มันเอาแล้วใช้ไม่ได้ เลิศตัวมัมมาก ตัวโหมีเป็นตัวสูติด้วย โอเค ได้เดี๋ยวขอเมมไว้ก่อน ขอเมมไว้ก่อน
สังคมหล่อหลอมที่แท้ทรู
สังคมหล่อหลอมที่แท้จริง นี่ผม24แล้วใช่ไหมครับ2 ขวบ 4 เดือน โอ้โหเป็นพี่โต้ได้แล้ว ไม่ได้ เดี๋ยวรอดู เลยซีรีส์ปีนี้ ฟิตกันขนาดนี้ เฮ้อ เฮ้อ ไม่ให้ดูหรอก เขามีอยู่แค่นั้นแหละ ช่วงนี้ก็ ฟิตครับเพื่อที่จะแบบเต็มที่กับการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำซีรีส์หรือการจะมี การจะมีอะไรสักอย่างพี่ๆพนักงานคงแบบฮะ ถ่ายรูปกันใช่ไหมครับโอเคได้ก็ไม่บอกผมก็พูดไปเรื่อยสุดๆครับ
โอ้โหทานโทษนะคะคุณเว้นช่องไฟให้พวกอีฉันหรือเปล่า
แจ้งไม่ได้เลย
อ๋อ โถเหมือนแบบ ยังไม่ได้เจอแฟนคลับทั้งที่เจอเมื่อวาน
ผมอยากเจอแฟนคลับทุกวัน
ถ้าอยากเจอแฟนคลับทุกวันก็ต้องถ่ายรูปกับแฟนคลับหน่อยแล้วล่ะ
ได้เลยมาเลยครับมาเลย
เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะคะผู้ประมูลรูปได้นะคะ8ท่านแรก เชิญขึ้นมาก่อนนะคะ8ท่านแรก
ครับ
นะคะเดี๋ยวจะมีกล้องทีมงานนะคะกล้องกลางอยู่ตรงนี้นะคะยกมือสวยๆอยู่ตรงกลางนะคะ
กล้องกลางนะคะ
ครับ
ค่ะไม่เซลฟี่นะคะแต่ว่าฝากเพื่อนข้างหน้าถ่ายได้ เซตแรก7คนค่ะท่าน7ท่านแรก
เชิญขึ้นเลยค่ะ
แฟนคลับผมนี้สดใสน่ารักสมวัยสุดๆเลยนะครับ แบบวัยละอ่อน พูดไม่ครบไง เรามันตัวแม่ตัวมัมตัวมารดาตัวสูติใช่ป่ะ
เออ
เรามันแบบแกลมอยู่แล้วโอเคตอนนี้แฟนคลับไม่กล้าเดินมาแล้วมาเลยครับมาเลยครับ แต่ผมอยู่หลังเวทีใช่ไหมครับอ๋อตรงนี้
หลังเวทีก็คือให้เราถ่ายแฟนคลับอย่างเดียว
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวจะให้รถไป
อ๋อตรงนี้โอเคครับ
หนูเห็นอันสีแดงๆไหมลูกหนูเห็น
อ๋อมาร์คอยู่นี้ โทษทีครับไม่ได้เต้นนาน
เขินไหมถามใจดู
เฮ้ย อันนี้ให้ผมอ๋อให้แฟนคลับโอเคครับ นี่นะครับอุ้ยรูปนี้ Final EP ครับผมขอบคุณมากนะครับ ครับ เออ
ขอถ่ายรูปรวมนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวมีถ่ายรูปรวม
แกลมมาก โอเคครับเฮ้ยไอ้นี้เดี๋ยวนะผมสั้นแบบนี้ เดี๋ยวนะ
ตัวเองเป็นคนถ่ายเองเปล่า
ผมถ่ายเอง
หรือใครถ่ายให้
ผมงานไหน
อุ้ย
เฮ้ยมีไมค์แป๊บนึงนะ ผมสั้น เฮ้ย final อ๋อโอเคได้ครับขอโทษครับ ครับขอบคุณครับ โอเคครับเฮ้ย เย่ ครับรูปนี้ ได้อ๋อเดี๋ยวมีถ่ายรูปโอเคโอเคครับเฮ้ยไอ้นี้ โอเคครับ อันนี้คือรูปที่
ไอ้นั่นไอ้นี่ก็คือไม่กล้าพูดเยอะเลยทีนี้
เฮ้ย ใช่ครับทำงานครับโอเคครับขอบคุณครับโอเคเฮ้ย
ไอ้ไหนไอ้ไหน
เย่ ขอบคุณครับโอเคเฮ้ยไอ้นี้ใส่เสื้อสีน้ำเงิน
โอเคเซตแรกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวม
โอเคครับ ถ่ายรูปรวมนะครับ
อยู่เฉยๆนะคะ
โอเคเฉย
โอเค
เออ
เรามุมเขียวหมดแล้ว โอเคครับ
อย่าออมอย่าออมอย่าออม
ไม่ออม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยหยิบคืน
เออ
มาเลยครับ
ชิดๆกันหน่อยนะคะ เฟรมมันจะตกนะคะขอโทษนะค
ค่ะ
ครับมาใกล้ๆครับ
ะ ตากล้องพร้อมไหมคะตากล้อง
1 2 3ค่ะขออีกรูปแก้ขัดนะคะ1 2 3ค่ะขอเล่นใหญ่ค่ะ1 2 3ค่ะโอ้โห
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอภาพมีเสียงครับเย้ เย้ เย้อีกทีหนึ่งสองสามเย้
เฮ้ กล้องภาพนิ่งไม่มีเสียง
โอเค
ขอกล้องวิดีโอด้านล่างค่ะกล้องวิดีโอด้านล่างค่ะ
เย้ขอเก็บถ่ายไว้เป็นความทรงจำนะครับขออนุญาตนะครับไม่โดน PDPA นะครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเชิญอีก 8 ท่านนะคะ
หล่อจังเหรอครับ น่ารักเหมือนกันครับ น่ารักสมวัยสุดๆมันแบบเป็นตะมุตะมิ โอเคครับมาผมอยู่ตรงกลางแล้ว ผมอยู่นิ่งๆแล้วครับ
ขอขึ้นหน้า1 ก้าวค่ะ
โอเคครับขึ้นหน้าหนึ่งเก้า
เก่งมาก
นั่นค่ะ
เก่งมากเก่งที่สุด
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเย้นี่รูป mini heart ครับโอเค เย้นี่ชูสองนิ้วครับเย้ ขอบคุณครับเย้อันนี้รูปฮาโลวีนครับเย้ ขอบคุณครับ เย้นี่รูปจิ้มแก้มครับ ขอบคุณครับ นี่จับเวลานี่รูปกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ เฮ้ยอันนี้ก็รูป mini heart นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้รูปยืนเฉยๆครับ นี่อันนี้รูปห้อง ห้องครับ
โอเคค่ะถ่ายรูปค่ะ
เย้
ถ่ายรูปครับ
ยืนเฉยๆลูกที่เดิมเนี่ย
ครับ อ๋อที่เดิมโอเค แล้วเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้โอเคครับ
โทษนะคะ
ได้เลยครับ
โอเคเดินขึ้นหน้าหน่อยค่ะไม่ต้องกลัวน้องนะคะ
ครับไม่กัดครับไม่กัดครับ
โอเคชิดๆกันหน่อยนะคะรักกันหน่อยนะคะ
ฉีดยาแล้วเรียบร้อยครับ
1 2 3ค่ะค่ะอีกค่ะ1 2 3ค่ะโอ้ยิ้มหวานกว่านี้ค่ะยิ้มอีกค่ะยิ้ม
เย้ mini heart ครับ
อีก
mini heart หนึ่งสองสาม
1 2 3
เย้
ขอกล้องวิดีโอข้างล่างค่ะ
นะครับหนึ่งสองสามเย ภาพที่วิดีโอมีเสียงเย้ ครับ เย้ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไม่อ่อมไม่อ่อมนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอเชิญ
ค่ะขอเชิญเชิญต่อไปนะคะ
8คนสุดท้ายนะคะ
คนละ
ปวดหัวครับปวดหัวกับผมนี่แหละตอนนี้
ว้ายไม่มีใครพูดนะ
ไม่มีใครพูดทำร้ายตัวเองก่อนไง เย้ ตกใจ ตกใจ ครับโอเค นี่เป็นรูปนั่งเฉยๆครับโอเคครับ ครับ เฮ้ย อันนี้เซลฟี่ครับเซลฟี่งานฮาโลวีนนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับอันนี้เป็นรูปชู2นิ้วสู้ๆนะครับ ขอบคุณครับนี่ เฮ้ย
เชิญเชิญเลยค่ะ
อ๋อเฮ้ยนี่รูปสมัย นานมากแล้วตั้งแต่ผมอายุ18 19 20 30 40
เขาบอกแล้ว2 เดือน4 วันเนาะ
อุ้ยเด็กมาก ตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ ครับ ขอบคุณครับ
ไม่เดี๋ยวถ่ายรูปรวมค่ะ
มอบครับโอเค มามอบ เฮ้ยอันนี้รูป ก็วัยละอ่อนเหมือนกัน นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ แล้วก็อุ๊ย อันนี้คือนานมากแล้วเหมือนกันนี่ก็เป็นวัยเด็ก โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ครับ
ไม่เดี๋ยวรอถ่ายรูปรวมนะคะ
เฮ้ย อันนี้มันเสื้อลายมังกรเสื้อลายตรุษจีน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปรวมเดี๋ยวถ่ายรูปรวมค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมไม่เดี๋ยวรอถ่ายรูปรวม
ครับอันนี้เฮ้ย พี่เซน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้คือตอนที่ผมซ้อมไงตอนประกวดลาสไซคอน ถ่ายรูปในความทรงจำการเติบโตของผมครับ
โอเค ถ่ายรูปนะคะ
ถ่ายรูปนะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ยิ้มหวานหวานอีกค่ะหวานอีกหวานหวาน หวานให้ยิ่งกว่ารูปในนั้นอีกค่ะ หวานแบบอีกนิดนึงเราเป็นเบาหวาน
ยิ้มแบบไม่อ่อมครับนี่ วิดีโอนะครับมีเสียงได้นะครับไม่กัดนะครับ
วิดีโอค่ะวิดีโอค่ะ
1 2 3เย้ ขออีกรอบหนึ่งครับ
แฟนคลับบอกว่าพี่คะถ่ายหนูด้วยค่ะ
เย้
เอ๊
ครับขอบคุณมากเลยครับ ครับได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ๊
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับอุ้ยระวังนะครับ ระวังนะครับ เย้
เย้เออเย้อีกแล้วทานโทษนะคะเหมือนคิดอะไรไม่ออกก็เย้
จริงบูธครับวันนี้เราบูธหน่อย วันนี้วันอะไรนะครับ
วันอาทิตย์ค่ะ
อ๋อวันอาทิตย์ใช่ไหมโอเคลืมวัน
ลืมวันลืมคืนเปล่า
รู้ว่าเป็นวันเกิดนะครับตื่นเต้น
ไหนเต้นยังไง
ตื่นเต้นยังไง
ตึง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 พอไม่มีใครห้ามผมเลย
ชอบชอบ
ชอบอยากทำอะไรก็ทำ
อยากทำอะไรก็ทำเลยไม่ห้ามด้วยใช่ไหมครับ
เออ แต่ขออย่างเดียวค่ะเก็บ energy ไว้เล่นเกมบ้าง
อ๋อ